หมดแรง
หมดแรงด้วย
กินเหล้ามา
เฮ้ยกินเหล้ามาด้วย
<laughs>
นี่นะครับยังไม่ดึกดื่นเลยก็ไปกินเหล้าแล้วไม่ดีนะเด็กๆอะไรนะ
เหี้ยกูเปิดให้แล้วนะเว้ย กูเปิดให้แล้ว
ว่า
กูเปิดไง
กินเหล้านะ
อืม
ฮะคืออะไรอะเปิดอะไรอะ ไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่ไงอันนี้หน้าไม่แดงเลยเพราะว่า
เพราะ
ชนะ
อะไร ชนะอะไร
เหล้ากิน
อ๋อใช่เออกูชนะ
ชนะแอลกอฮอล์ โอเคผมไม่ค่อยชนะนะครับ ก็นี่
หืม
ใครยังไม่เห็นนี่เดี๋ยวปักหมุดให้กัน
ทำไมอ่ะอ๋อ ได้
ใช่ปะ
ใช่
แค่นี้เลยปะ
ใช่ใช่
นี่นะครับเรามี การ์ดมาขายครับผม
ครับมารีบขายการ์ดให้เสร็จ <laughs> อ๋อ
ไม่ก็คือวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
เอาวันสุดท้ายเออใช่ใช่วันนี้วันสุดท้ายนะครับก็
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
มีการในช่วงเทศกาลมาฆบูชานะครับผมสามารถนำไปประดับเป็นของสะสมหรือว่าจะนำไป วางคู่ กับ
กับการ์ดอื่นๆ
การ์ดอื่นๆ
<laughs> วางคู่อะไรไม่ได้แน่นอน
<laughs> คู่
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ใช่ไหม วางบน
คือเราก็ทำเป็น
หิ้งการ์ดเรียกว่าหิ้งการ์ด
เป็นแบบว่า เล็กๆน้อยๆของสะสมใช่ครับผม
เป็นกำลังใจ ใช่ ได้ครับ
ซึ่งวันนี้วันสุดท้ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ปิดเที่ยงคืนนี้แล้ว
ตั้งแต่ 2 ทุ่มนี้
ถึงเที่ยงคืน
ใช่ถึงเที่ยงคืน
ใครที่ซื้อในช่วงนี้
ใครที่ซื้อในช่วงนี้
จะได้ฟังเดี่ยวต้าด้วย
จะได้ฟังเดี่ยวตาด้วย
เป็นแบบ
เป็นแบบ
ได้เข้าฟรี
ได้เข้าฟรี
ใช้สิทธิ์ในการซื้อ
ไม่ใช่ เดี๋ยวอธิบายคือใครที่ซื้อตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงเที่ยงคืนก็
เที่ยงคืน ในการเป็นต้นไป
1กล่องก็สามารถไปดูต้า
ทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์นะครับตาเตรียมพร้อมไหมละแต่ใครที่ซื้อแล้ว
ได้ใช่ แต่ถ้าซื้อก่อนหน้าก็คือต้อง3กล่องเป็นต้นไป
3กล่องเป็นต้นไปเหรอ
ใช่ใช่ป่าวะไม่รู้น่าจะใช่
อ๋อ ใช่ ต้า กับเรื่องในวัยเด็กของเขา
ครับตากันเลยในวัยเด็กของเขาพอละเสร็จสิ้นการขายของหรือถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักไปถามแอดมินใน LINE @sfg ที่ปักหมุดไว้ได้เลยครับ
ใช่ครับวันนี้มาขายของแล้วมาคุยด้วยแหละ
โอเคเรียบร้อย
ช่วงนี้ก็ <laughs> ขำมีอะไร
<laughs> ยากยาก
ครับผม อันนี้ใครหลอกกว่า
มึงมีคนบอกว่าเขานึกว่ากูไม่มีผมเว้ย
ไม่เขาบอกว่ากูหลอกกว่ามึง
ไม่มีใครพิมพ์อย่างนั้นเลย
ฮะ มี เมื่อไหร่จะลงคลิปครับ
<laughs> เมื่อไหร่จะลงคลิป
เหรอคือช่วงนี้แบบอันนี้มีวุ่นวุ่นนิดนึง
ไม่รู้อ่ะ ก็บอกเขาไปว่าขี้เกียจอ่าน
ไม่ใช่วุ่นวุ่นวุ่น
วุ่นโอเค
วุ่นวุ่นแต่ว่า
มัน
ธุระส่วนตัวอะไรเงี้ย
ยังไม่สามารถ
<laughs>
กูส่งมาส่งปะ
เอ๊ะ
พี่เซฟหล่อมากก็ไม่เขาไม่ได้บอกว่าเขามึงหล่อกว่ากูนี่เขาแค่บอกว่ามึงหล่อมาก น้องเซฟน่ารักพี่จีหล่อนะ
โอเค เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย อย่าไม่ได้เซ็ตผมมาวันนี้
ได้อยู่
ไม่อยู่ก็เหี้ยแล้วไม่เอา
ก็เมื่อกี้แบบใส่หมวกไงแล้วผมมันแบบดึงขึ้นไปแล้วอ่ะมันก็เลยแบบ
มันก็แบนนะดิ งั้นกูจะนั่งไปเซ็ตผมตรงนั้นอยู่นะ
เออมึงไปเซ็ตแล้วอันนี้ดูตรงนี้ก่อนแล้ว
ไม่เอาพอ วิธีเซ็ตผมเหรอ
เออวิธีเซ็ตผม
อ๋อสอนเซ็ตผมเหรอเออ
เออ ฮะ
ได้แล้วคุณจะเซ็ตทำไมวะวันนี้
เดี๋ยว ฮะ แล้วเดี๋ยวมึงก็ต้องไปเที่ยวอีก
อ๋อ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเที่ยวเนี้ย
ฮะ
พูดได้เหรอ
ไปเที่ยวไงไปถึง
ชัวร์ไปใช่ไหมไปชัวร์ใช่ไหม
ไปกินข้าว อ่าเดี๋ยว
แล้วไปชัวร์จะเซ็ต
เดี๋ยวปิดเสียงอ่ะ โอเคครับไปเซ็ตผม
โอเค ก็ โอเคครับใช่ผม เอามันมีวิธีเซ็ตง่ายๆอยู่เว้ย
วิธีเซ็ต โอเค
เฮ้ยตอนนี้ห้ามไม่เอาไม่เห็นนะ
โอเค
มันมีวิธีเซ็ตผมง่ายๆอยู่นะครับจริงๆถ้า น่าเหี้ยเชียว ถ้าใครไม่อยากไดผมอะไรขนาดนั้นนะก็เราสามารถใช้ เจลนะครับติดแบน เจลที่มันเป็น แข็งหน่อยนะครับสามารถลูบ ไปเลยได้นะครับ ที่มือก่อนนะครับไม่งั้นมันจะเป็นก้อนครับ
เสร็จทุกวันนะ
เราสามารถเสยไปได้เลยนะครับผมในขณะที่ผมแห้งๆนะครับอย่าใช้ตอนผมเปียกนะครับถ้าใช้ตอนผมเปียกก็จะเป็นคราบนะครับ ขยี้ให้ทั่วหัวนะครับปกติแล้วคนเซ็ตผมของผู้ชายเนี่ยจะชอบเสยแค่ข้างบนขึ้นเฉยๆนะครับซึ่งมันจะทำให้ ผมไม่สามารถเป็นทรงได้นะครับข้างหลังจะไม่สวยนะครับ เอาขยี้ให้ได้ทั้งหัวก่อนนะครับ เพื่อให้มันมีความเขาเรียกเหนียวๆในหัวก่อนนะครับ
อ่า อันเหนียวเหงื่อหรือเปล่า
เจล
อันนี้เขาพิมพ์มา
จริงเหรอไม่ใช่แหละ
ไม่จริง
โอเค หลังจากเสยเสร็จนะครับมันก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรผมมันเกาะกันเป็นก้อนแล้วก็ เป็นอะไรวะเป็นวอลลุ่มที่เราอยากได้ประมาณนึงนะครับไม่พอจีผมเยอะแป๊บนึง เข้าไป แล้วก็วันนี้นะครับจะเซตทรงอะไรดีครับเซตให้กูเซตทรงอะไร
<laughs> อ่าส่ง ยังไม่เล่นไม่ได้
จงมาจะเลย
ไม่ใช่ เทก็ใช่ หมายถึงทรงอย่างแบดนี่
ทรงอย่างแบดเหรอ
วันนี้เป็นทรงอย่างแบด
งั้น จะเก็บอันนี้ขึ้นนะครับแล้วก็แบบจะปล่อยนี้แบบตกลงมาแบบนี้แล้วกัน
เป็นทรงอย่างแบด
โอเค คราวนี้มาได้ทรงแล้วใช่ไหมครับเราจะใช้ สิ่งที่เรียกว่า pomade ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็น powder wax ก็ได้นะครับ
ออเดอร์แบ็กนะครับอันนี้ก็คือไม่ได้เซ็ตนะครับก็หัวก็จะเป็นก้อนๆหน่อยเพราะว่า
สิ่งนี้นะครับก็จะเรียกว่า pomade นะครับที่มันจะเป็นเนื้อแบบ
เนื้อเจล
เนื้อ
เนื้อเจลเนื้อเจล
แบบ pomade ใช่แล้วก็แต่ว่าวันนี้ที่จะใช้เป็น powder wax นะครับเพราะว่าถ้าไปกลางคืนเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าไปกินข้าวต่อ
มันก็
ไปกินข้าวต่อเนี่ยมันก็เราต้องการให้ ผมเนี่ยไม่ดูเป็นก้อนขนาดนั้นนะครับเราก็เลยจะเผื่อ ชุดด้วยอะไรยังไม่ได้คิดชุดเลยว่าจะแต่งชุดไงดีก็เลยใช้เป็น powder wax นะครับมันจะเป็นแบบนี้สภาพ เป็นเหมือนครีมมอยเจอไรเซอร์หนักๆนะครับ
มันจะไม่เหนียวเกินฮะ
มันจะไม่เหนียวเกิน ซึ่งเราก็จะจัดทรงตามที่อยากได้เลยครับข้อเสียของการที่ไม่ใช้ไดร์กับไม่ใช้ เขาเรียกว่าอะไรวะที่หนีบอ่ะมันก็ จะทำให้พวก layer มันไม่ได้ละเอียดมาก
ถ้าเสร็จออกมาไม่ดีนี่ฮาเลยนะ
ก็ฮาดีเหี้ย
พูดไปซะเยอะเลย ฮาอยู่นะ
แล้วกูไม่ได้บอกว่ากูเซ็ตดีสัส เซ็ตดีไม่ดีไปดูใน GSG สุภัทรได้ครับนี
เอ่ ออันนั้นจะช่างทั้งนั้น
อ๋อนั้นช่างไม่ได้กู
ช่างผม นั่นเขามืออาชีพอันนี้เรา beginner
จริง ไม่เราเซ็ตไปข้างนอกใช่ไง ก็ไม่ได้อะไรเฮียแล้วถ้ากูเซ็ตแล้วกูไม่ไปนะไอ้สัส
เอาก็ไม่ต้องไปก็
ล้างผม สระผมฟรีอะไรกู
นะแล้วมึงจะไม่สาว
ต้องสระดี
ไม่ถ้ามึงไม่เซ็ตผมอะ
กูสระมาแล้ว
อ๋อ
ตอนเช้าอ่ะ
ตอนเช้าสายทีก็คือพรุ่งนี้ปกติ
ไม่กูผมทำสีไงสระบ่อยไม่ดี
อ๋อจริง เนี่ยมันเป็นก้อนอะตอนนี้มันนึงนะ
อะไรวะ
ให้กูขอ
ผมเหรอ ซึ่งผมเป็น ใช้แป้งดิแป้งโรย
แป้ง
จริงแป้งโรยหายเว้ย
โรยอะไรอะ
โรยหัว
โรยทำไมอะ
เอ้าให้มันไม่เป็นก้อนไง
จริงเหรอ
จริง
ไหนมึงมีปะ
มี
อันนี้ใช้แป้งปะ
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
<laughs> อย่าเชียวล่ะ
แต่ว่า
<laughs> ไม่ว่าไม่รู้
ใช่ปะไม่ใช่
ไม่ใช่ มึงอย่าหยิบมั่วดิน่ากลัว
<laughs>
<laughs> ไม่มีมีอยู่อีนี่ข้างๆข้างๆมีในนี้ไม่มีในนี้
ข้างๆไหน อ๋อกูไปโน่นกูก็ไม่รู้ว่าอันไหน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ลองสลับฝั่ง แสกสลับฝั่ง
อะไรวะเนี่ยอยู่ๆคุณว่าเซ็ตผม
เชี่ยพังแล้ว
อะไร
โอเคกลับไปฝั่งเดิม วันวันหนึ่งเราสามารถ แหวกไปได้แค่ฝั่งเดียวเพราะว่า พอผมเปียกแล้วมันแห้ง
อืม
มันจะเป็นแบบนั้นแล้วไง พี่จีเปลี่ยนสีผมเหรอไม่ใช่ฮะอันนี้แบบว่าตามอายุ
ไม่ใช่ สีเอ้ย อืม
เออ
ดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้น
เอาอีกฝั่งเอาฝั่งนี้ลงด้วยได้ปะฝั่งนี้
คนนี้ลงด้วยเหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออเอาลงมานิดนึงนี่
ลงดีกว่าเหรอ
ไม่รู้อะ
ชอบแบบนั้นเหรอ
เออดีกว่า
หน้าโล้นเลยตาทำอะไรเหี้ยดูดิ แต่งหน้าเลยไหม
แต่งเลยเหรอ
แต่งหน้าเลย
ไม่เอา
ไม่เอา
หนักกว่าสระผมคือการลบหน้า
จริงเหรอกูสระผมลำบากกว่าเว้ย
จริงเหรอ
เออ กูไม่ชอบสระผมมากกว่า
กูไม่ชอบลบหน้ากูแสบ
กูลบหน้าเร็วมากแต่กูสระผมกูไม่ชอบเลยนานมาก
แข่งแกล้งฟิลเตอร์หลุดที <laughs> อย่าเลยครับ
ได้ปะ
แกล้งฟิลเตอร์หลุด เฮ้ยอ้าวนี่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์แต่แรกเหรอ
อ่า
<laughs> อะไรไง ไม่ใช่ เอ๊ะไม่มีฟิลเตอร์ ได้อยู่ได้อยู่แปลว่า ไม่ค่อยได้แต่ก็ได้อยู่ ไม่มีฟิลเตอร์เป็นไงไม่มีฟิลเตอร์แสงส้มแสงส้ม
ใช่ไหม โง่ ไอ้เหี้ยตาโคตรโทรมเลย
แสงส้มดีนะแสงส้มแสงขาวมันตายไปแล้ว
เออดีแสงส้ม <laughs>
อันนี้ไม่มีฟิลเตอร์นะครับ ไปใส่ฟิลเตอร์ก่อน ฟิลเตอร์ในตำนานอะ
ใครเซตเสร็จอย่าลืมใช้ setting spray นะครับอุ้ยเหี้ยใครเซตเสร็จอย่าลืมใช้ setting spray นะครับเพราะว่า
เพื่อล็อกผมครับ
ไม่งั้นมันจะเวลาโดนลมหรือเวลาขยับตัวอะไรเงี้ยมัน เห็นบอร์ดอะ
ไม่
มันจะปลิว
เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มันจะปลิวยังไงเพราะฉะนั้น set setting spray กันไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชายทั้งหลายนะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบวิธีเซตง่ายๆนะครับสำหรับใครจะออกไปเที่ยวไปเดทอะไรเงี้ยก็ได้ ใช้ได้หมดนะฮะ
ฟิลเตอร์
อะไรวะ
หาเกินไม่ได้ขอปิดกัน
ทำไม
เดี๋ยว นะเก๊กนะเก๊กนะหนึ่งสองเก๊กนะ
เออ <laughs>
หาเกิน
ไอ้เหี้ยไม่เอา การ์ตูนเกินอ่ะ
กระตุกจัด
ประมาณนี้เสร็จแล้ว นี่ขอดูหน่อย
โอเค ระหว่างที่จียังเส้นผมนะครับก็อย่าลืมการ์ดมาฆบูชานะครับ ตรงที่ปักหมุดไว้ได้ มีต้าทอล์กนะครับพูดถึงวัยเด็กของต้านั่นเอง ถึงเนี่ย
แล้ว ประมาณนี้แบบว่าไม่มี ตั้งหน้า
นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ ไฟส้มบวกฟิลเตอร์
อืม ดีขึ้นกว่าตอนแรกไหม
ดีขึ้นไหมครับทุกคน
เอ้ยงาน
เฮ้ย หมาไปถึงนี่ เปล่านี่เอาหมาสองตัว
<laughs>
ก็เดี๋ยว ไปกินข้าวครับก็เดี๋ยวจะออกไปกินข้าว
ใช่กินข้าว
ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากการ์ดมากัมพูชา
ฟังอะไร
วันนี้ไปกันเลยครับ กินข้าว
ครับ